และนี่ก็คือเกมที่เหล่าวีรบุรุษสามก๊กนั้นมารวมตัวกัน นั่นคือสามก๊กไร้พ่าย เข้ามาดูนั่นคือภารกิจต่างๆนะ ในแต่ละวันก็จะมีภารกิจประจำวันกับทุกๆสัปดาห์และก็ความสำเร็จเหมือนเดิม เรานั้นแต่ละวันเราจะต้องมาทำภารกิจเพื่อเก็บ EXP แล้วก็พวกเงินเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ของอยู่ด้วยนะ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก EXP เพราะว่ามันจะปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเลยเพื่อนๆ เอาล่ะ แล้วก็อย่าลืมอัพตัวละครด้วยนะ อัพพวกอาวุธ อัพพวก เลเวลอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นี่มันจะช่วยให้พลังรบของเรานั้นสูงขึ้นมากเลยทีเดียว เอาล่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องทำมากที่สุดนะครับ ก็คือการลงด่านบททดสอบนะ ยิ่งลงด่านยิ่งสูงๆลึกๆเนี่ยบอกเลยว่ามีสีพิเศษนี่ครับ ก็คือสิ่งที่เขาแจกออกมานะครับ เกมแจกฉลองอัญเชิญ 100 ครั้ง ผ่านด่านรับอัญเชิญอีก 300 ครั้ง แล้วก็มีศึกพิชิตด่านด้วย รับไปเลยกว่า 200,000 ทอง เนี่ยครับ ยิ่งต้องทำนะเพื่อนๆ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีภารกิจวันที่ 6 ชั้นที่ 6 6 ชั้นนะ เอาล่ะในเมื่อเรารับตั๋วมาเพียบเลย ก็ได้เวลาสุ่ม 10 ครั้งสักหน่อยหนึ่ง เอ้ย อันนี้ได้เปล่าได้ของดีนะเนี่ย เอ้ย ไทสุจู้อีกแล้วว่ะ ไทสุจู้เรามีแล้วตัวหนึ่งนะ กลายเป็นว่าได้ ultra rare มาอีกแล้ว ซึ่งโดนมากเพราะว่านี่ครับ เรามีอยู่แล้วเราได้ไทสุจู้มาเป็นเศษแทนนะ ซึ่งดีนะครับ เอาไว้บวกนะครับ เดี๋ยวมาบวกให้นะ มาดู อัญเชิญอื่นๆอีกละกัน ดูว่ามันจะเกลือ ซึ่งเกลือมา2รอบแล้ว แต่ว่าเห็นไหม มาถึงนี่ครั้งนี้มี2เลยว่ะ เอาแล้วได้อะไรอันนึง มาดูซิ อุ๊ย ultra rare อีกแล้ว ตัวสีแดงเตียนอุย อันนี้ทับบุยนะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น โอ้ SSR โอเค แหงหัวตุ้น เห็นบอกว่าถ้าอัญเชิญประมาณ 20 ครั้งมั้งก็จะมีการันตีนะครับ การันตี SSR ขึ้นไปด้วยนะ เพราะนั้นเห็นไหม 2 รอบแล้ว รอบที่3 อันเนี้ยการันตีแน่นอนเพื่อนๆ เอ้าหมดหูไปอัญเชิญหมด เฮ้ยกำลังสุ่มอย่างมันเลย เอาล่ะ โอ้ เข้าสู่ระบบ 7 วัน วันนี้วันที่2 แจกหัวโตมา แต่เป็น SSR เหรอ นึกว่าจะเป็น ultra rare ซะอีก อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ได้ตั๋วมาเพิ่มอีก 10 นะ แล้วก็อันนี้คือกิจกรรมเซิร์ฟใหม่ บอกเลยว่ามีหลายแบบนะ ก็คือมีส่วนของการเสริมพลัง หินเสริมแกร่งเลื่อนขั้นขุนพล แล้วก็มีลดครึ่งราคานะ ก็พยายามทำให้หมดนะ เพราะว่ามันสามารถเก็บแต้มคะแนนด้วย ซึ่งอันนี้มีแค่ 5 วันนะ นี่ครับครึ่งราคาตรงนี้นี่ ผมก็กดมาเลย ไอ้ของวันที่1ก็สามารถทำย้อนหลังได้ด้วยเห็นไหม แล้ว คะแนนเนี่ยเอาสามารถแลกม้าเฉียวมาได้ ซึ่งเป็น ultra rare ด้วย เป็นสิ่งที่เราต้องการ อุ๊ย รับของรางวัลมานี่ โอ้โห ป้ายอัญเชิญได้มาอีกแล้ว แล้วก็กล่องสมบัติ โอ้โห อันเนี้ยมาจากการเราเติม item code นะเพื่อนๆ ผมแปะเอาไว้อยู่ใน คลิปแล้วนะ ท้ายคลิปนะเพื่อนๆ เอาล่ะ ก็ได้เวลาสุ่มใหม่อีกแล้ว สุ่มต่อเลย อุ๊ย นั่นแหละ โอ้โห ultra rare อีกแล้ว สีแดง ซุนกวนว่ะ นี่คือทัพง่อนะ ซึ่งตัวง่อเรามีเยอะมากเลย เราน่าจะได้เล่นง่อแล้วล่ะ เพราะว่าแดงมาเพียบ เอาล่ะ รอบที่2ก็ อ่ะ ไม่เป็นไร เรารู้สึกว่าได้ตัวแดงเยอะขึ้นเลยนะเนี่ย ได้ตัวแดง อุ๊ย ได้ตัวแดงไม่ยากนะ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ สุ่มอะไร อะไร อุ๊ย อ้วนเซี่ยว อันนี้อยู่ทัพขุนศึกนั่นเอง โอเค SSR นะ แล้วก็มา ก็ อุ๊ย หมดอีกแล้ว นี่ เพลินๆชอบอ่ะ แล้วก็ โอ้โห โคตรเท่อะ ซุนกวน อันนี้ครับ ใส่ลงเลยครับ ใส่ลงทับเลย แล้วก็ใส่ของ ใส่ชุดมานะ นี่ครับ แล้วก็มีไทสูจู้เป็นตัวหลักนะ แล้วก็ ซุนกวน ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะว่าเป็นยังไง เอาล่ะ ตอนนี้เรา อัพเลเวลนะครับ เอาให้หมดเลย เอาให้หลายตัวด้วย นี่ครับ เตียนอุยที่เราเพิ่งได้มา เราก็ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ ไทสูจู้มาอัพขั้นสักหน่อย อัปเกรดสำเร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม มีของ มีหยกอะไรเนี่ยก็ อัปเกรดขั้นไปนะครับ เป็นไทสูจู้บวก1สีฟ้า เอาล่ะ นี่คือของที่ต้องการนะ แล้วก็สามารถเข้ามากวาดล้างได้ เอาล่ะ นี่ครับ แล้วก็กดเลื่อนขั้นต่อเลย ไทสูจู้บวก2 เอาแล้ว โอ้โห ถ้าเป็นบวก3 นี่บวก3 เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็มาขาดของอีกแล้ว มากดกวาดล้างเลย อุ๊ย ยังไม่พอ ยังไม่พอ อ้าว เพื่อนผม ยังไม่พออีกเหรอ อ่ะ มาดู อันนี้ อ๋อ เห็นไหมเขียนว่าเต็มแล้ว อันนี้นี่เอง อุ๊ย มีท้าทายโชคชะตาด้วย ท้าทายชะตา ตอนนี้เจอกับลิโป้เหรอ มาดูหน่อยว่าเป็นทำอะไร อ่ะ ตีไปแล้ว ชนะแล้วก็ได้อะไรเอ่ย นี่ โอ้ เฮ้ย มีไพ่ มีใบสุ่มด้วยเหรอ เอาก็ดีนะสิ เออ นั่นแหละครับ ที่ถ้าเราลงด่านกวาดล้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแจกมานะ ไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหม มันได้ป้ายอัญเชิญด้วย ซึ่ง น่าสนใจนะ น่าสนใจเลย เอาล่ะเนี่ย เราทำอะไรไปเนี่ย ภารกิจประจำวันนี่ ขึ้นมาเพียบเลย แล้วก็มากวาดล้างเอาต่อ เอาสู้ เอาพวกเศษเนี่ย อะไรต่ออย่างเงี้ย เดี๋ยวท้าทายชะตามาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยกด เนี่ยครับ มันจะเขียนขาดอยู่ 50 กว่าชิ้นเนี่ยเห็นไหม แล้วก็สามารถดูได้ แล้วสามารถกวาดล้างไปเรื่อยๆได้นะครับ จนกว่าจะครบนะเพื่อนๆ โอ้โห EXP ขึ้นแล้ว level up เลย ขาดอีก 19 ชิ้น เอ้า พลังงานหมด ซื้อเลยครับ ซื้อเลย เกมนี้ก็คือมีทองไว้ให้ซื้อนะครับ แล้วก็ซื้อเลยครับ EXP นี่สำคัญ แล้วก็อัพตัวให้ตัวเราเก่งขึ้นด้วยนะเพื่อนๆ เต็มแล้ว เป็นไงอัพขั้นได้ไหมอุ๊ยอัพไม่ได้งั้นเหรอ ขาดเลเวลเหรอ เข้าไปอัพเลเวลหน่อยแล้วกัน เออ นี่ไงอัพได้แล้วด้วยโอเค เอาล่ะต่อไปถึงสีม่วงแล้วนะอันนี้น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วก็ต้อง รอสักหน่อยเพราะปลดล็อกระดับ37เนี่ย มาตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมเรามีเศษไทซูจู้อยู่เห็นไหมมีอยู่80เนี่ยมันสามารถอัพดาวได้นี่ครับ นี่ดาวที่1เรียบร้อย ใช้20เศษแล้วดาวที่2ใช้40เศษนะซึ่งนี่ครับเราอัพได้ถึง2ดาวเลยเพื่อนๆ นั่นแหละครับทำให้ skill ได้อัพขั้นด้วยนะตรงนี้ก็ฝึกฝนเราก็ใส่ ให้ไทซูจู้ไปเลยครับ มีอยู่ 8,000 เหลืออยู่ 3,000 แล้ว เนี่ย ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมอัพนะครับเพราะว่าช่วงแรกก็แจกของเยอะอยู่มาดูของใน item หน่อยแล้วกันเราดองอะไรไว้บ้างโอ้ หินอเนกประสงค์หินปลูกพลังกล่องสมบัติอันนี้กดได้ อ๋อเป็นสุ่มเศษ อุปกรณ์นะอันนี้ล่ะหยกโอเค แล้วก็ศิลาเหรออันนี้กล่องอัญเชิญตัว SR นะก็เป็นเศษออกมานะ แล้วก็ตัวนี้ให้เลือกเหรอ เลือกตัว ASR โอเคแล้วก็ตัวนี้คือเลือกตัว Ultra Rare โอ้โหอันนี้ใช้ได้แต่ว่าเดี๋ยวเรา ดองเอาไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราต้องดูว่าเราจะต้องกดตัวอะไรนะเดี๋ยวศึกษาดูก่อนนะเพื่อนๆนะ เอาล่ะนอกนั้นก็หมดแล้วมาที่ลานประลองสักหน่อย อันนี้พลังรบเราอยู่ที่ 2,800,000 นะเพื่อนๆแจ่มนะก็ไม่แย่เลยนะเอาล่ะเราก็ต้องพยายามสู้คนที่พลัง ที่เรามีแววว่าเราจะชนะ นี่ก็สูสีอยู่นะเนี่ยแต่ว่า ไม่ขนามือเรา มา ต่อเลย ตรงนี้เราสามารถจัดทัพได้นะเพื่อนๆอันนี้คือประชิดเห็นไหมอันนี้เขียนว่าประชิดเนี่ยและนี่ซุนกวนระยะไกล ซุนกวนระยะไกล แล้วก็ โปลินสื่อระยะไกลแล้วก็เตียนอุยระยะใกล้นะเพราะนั้นเนี่ยเราจะเอาตัวระยะไกลไว้ข้างหลังหน่อยนะมันก็จะมีซุนกวนเห็นไหมซุนกวนเอาไว้ตรงกลางหน่อยมันจะมีตัวระยะใกล้ มาปิดประชิดได้นะ แล้วก็เราจะลองสู้ต่อนี่ครับ 2,400,000 นะอันนี้พลังรบเราเยอะกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าดูครับมีความสูสีอยู่นะแต่ว่า โอ้โหเขาก็ใช้ได้นะเนี่ยแต่ฟีนิกซ์เรามาโอ้โหนั่นแหละครับเราก็ยังชนะได้ ถือว่า สูสีอยู่นะลานประลองนี่เราพยายาม ทำ quest นะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีภารกิจตรงนี้มีท้าทายด่วนว่ะเอาละ กดได้เลยครับกดท้าทายด่วนได้เลย โอเคก็ประหยัดเวลาแล้วก็นี่ครับทำ quest ให้ครบ20เห็นไหมแต้มครบ20แล้วโอ้พอดีเลยมา ตรงนี้ก็เหมือนกันนะสำรวจนี่สามารถกดสำรวจปุ่มเดียวได้แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรนะซึ่งเราก็เอาไอ้หินไอ้เนี่ยหินเสริมแกร่งนะเพื่อนๆเนี่ยเสริมแบบ กดปุ่มรวดเดียวได้เลยอันนี้คือดีเลยอันนี้ เรามียากำลังอยู่เยอะเราก็เลยกดไปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆเพราะว่าได้ใช้อยู่นะ มีอะไรก็กดไปครับสีฟ้า เดี๋ยวถ้าโชคดีก็จะได้สีม่วงเห็นไหมสีม่วงมาอีกแล้วนี่ครับกดสีม่วงมาเลย กดปุ๊บแล้วก็หลอมรวมเข้ามาใหม่แล้วกดสีม่วงใหม่เพราะว่านี่มันใช้ EXP เยอะนะ โอ้ เอ้ยสีทองว่ะเอาล่ะต้องกดหน่อยแล้วเพื่อนๆโอ้โหกดจนยาหมดเลยอะยาหมดอ่ะมากดภารกิจหน่อยตรงนี้นะครับครบ30 ครั้งแล้วนะอันนี้เราซื้อยาพลังเลยนะเพราะว่าเราอยากได้สีทองเนี่ยสีทองเนี่ย กดใช้เยอะด้วยโอ้โหยังไม่เต็มเลยว่ะโอ้โหนานอยู่นะเนี่ย หมดแล้วมีของไหมเนี่ย item อะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวค่อยกดก็ได้ มาดูท้าทายต่างโลกหน่อยอันนี้ก็เพิ่งปลดมาใหม่อันนี้เขาบอกว่าเอาชนะศัตรูก๊กอื่นๆเรามาเจอก๊กวุยครับ นี่โอ้โหเราสู้สบายอยู่นะเนี่ย มาต่อไปเจอโจ๊กโก๊กมาถึงฟิสิกโอ้โหลงหายเลยเอาล่ะแล้วนี่คือง่อก๊กเหรอศัตรูขนาดนี้ง่อก๊กโอ้โหตี ง่อนี่ตีนานอยู่นะเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่มัน skill อะไรอ่ะตีแล้วไม่ตายสักทีเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวต้องศึกษาดูแลโอ้โหว่ามันคืออะไร ตีไม่ตายโอ้โหตายจนได้เอาล่ะอันนี้กลับมาที่คุ้มกันสินค้านะอันนี้ก็ ส่งสินค้าไปนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับคืนมานะนี่ส่งของพวกนี้ไป แล้วจริงๆสามารถปล้นได้ด้วยนะแต่ว่าเราไม่ปล้นเราไม่เอานะครับ มาโอ้ อันนี้ดินแดนลี้ลับเพื่อนๆกดรับรางวัลแล้วก็กดรับรวดเดียวได้เลยนะครับใช้ทองได้นะแล้วก็ตรงนี้ทำส่งภารกิจด้วยนะนี่ครับเอาสีม่วงนะครับพยายามกดสีม่วงไปเยอะๆก่อนเลยนะแล้วก็สามารถรีได้ด้วยเอาล่ะนี่ครับรีไปเลยครับ ใช้ทองนิดหน่อยนะครับแล้วก็รีไปแล้วก็ หมดยังหมดแล้วอ่ะโอเค เอาล่ะสุดท้ายนี่ครับเราทำภารกิจประจำวันจนครบหมดเลยเพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับไม่ยากนะเอาล่ะแล้วที่เหลือเราก็มาปรับแต่งสมุดปรับอะไรที่มันสามารถเพิ่มพลังรบได้นิดหน่อยนะเพื่อนๆถ้ามันขึ้นแดงๆอ่ะเราก็กดกดกดไปแค่นั้นแหละเนี่ยกดไป ยิ่งเราแล้วก็นี่ครับเพื่อนๆสุดท้ายเราหมดเราก็พยายามมากดด่านนะกวาดล้างด่านตรงเนี้ยแหละ ไปด่านให้ได้ลึกๆที่สุดนะเพื่อนๆแล้วก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็น บอสก็จะเข้ามาต่อสู้นะแล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็กดกวาดล้างต่อได้เลยนะครับเพื่อที่จะเอานี่ครับอัญเชิญมาอีกแล้วครับได้ใบมาอีกแล้วแล้วเดี๋ยวก็ต้อง กดอีกทีนึงนะครับแต่ว่านี่เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยนะครับลง การต่อสู้ให้เพื่อนๆดูนะแล้วเดี๋ยวมาดูต่อวันถัดไปนะเพื่อนๆเกมนี้เราได้เล่นยาวๆเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะแมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบาย